ได้ข่าวว่าบ้านนี้มีแต่ของน่าปล้น เข้าไปปล้นหน่อยดีกว่า
555INFINITY
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับอย่างที่เห็นกันไปในตอนต้นนะครับไม่ได้ใช่ครับทุกวันนี้ชีวิตมันง่ายซะเหลือเกินครับดูดิเหลืออันแค่นี้ครับสมัยก่อนถ้าเกิดเราอยากจะติดสัญญาณกันขโมยอะไรพวกนี้โอ้โหต้องเรียกช่างมาติดเดินระบบแบบวุ่นวายหมดเลยครับทุกวันนี้เราซื้อแค่เป็นเล็กๆ2ตัวเนี่ยก็สามารถเป็นสัญญาณกันขโมยได้แล้วโอ้โห อ่ะก็เดี๋ยวลองดูใกล้ๆก่อนดีกว่านะครับว่ามันคืออะไรทำงานยังไงเดี๋ยวไปติดตั้งใช้จริงแล้วลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ก็เห็นไปตอนต้นแล้วแหละแต่นี่เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆชัดๆอีกทีนะครับมาดูความรู้จักกับมันหน่อยมาเจ้าสิ่งนี้นะครับทำงานง่ายมากๆเลยครับเห็นไหมครับมีตัวใหญ่และตัวเล็กและมีลูกศรชี้เข้าหากันอย่างนี้นะครับนั่นหมายความว่าต้องอยู่ติดกันตลอดถ้าเกิดมันห่างออกจากกันเมื่อไหร่สัญญาณการขโมยจะดังขึ้นทันทีครับซึ่งตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ที่ผมปิดอยู่เพราะงั้นมันจะร้องตลอดเลยถ้าคือจะห่างกันมันจะร้องไม่หยุดเลยนะครับก็เนี่ยแล้วเขาติดสามเหลี่ยมมาให้พร้อมหมายความว่าเราซื้อมาปุ๊บเราลอกแล้วแปะติดได้เลยอ่ะสุดยอดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้เครื่องดูก่อนแล้วกันปิดไว้ก่อนแล้วติดไว้ก่อนนะครับนี่ด้านข้างนี้คือที่เปิดเครื่องนะครับเราเปิดเครื่องเลย นี่คือเปิดเครื่องนะครับปิดอยู่ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดผมแยกออกจากกันครับเตรียมพบความบันเทิงได้เลยครับ โอ้โห แล้วแบบเสียงดังมาก ผมนั่งอยู่ในห้องนี่นกหูมากเลยครับมันแบบเสียงเข้าหูเลยครับ คือเสียงแบบนี้ครับสมมติว่าเราเป็นโจรใช่ไหมครับเราปีนเข้าหน้าต่างมาปุ๊บแล้วมันดังอย่างเงี้ยตกใจครับโลกแน่นอนเลิกลักเลยไปไม่ถูกแล้วไม่รู้ทำอะไรแล้วใครจะไปรู้ว่าแบบเฮ้ยจะต้องปิดหน้าต่างให้มันกลับไปอย่างนี้ใช่ไหมก็คงรีบกลับออกวิ่งหนีไปเลยนะครับง่ายมากเลยแค่นี้เลยใครควรคิดครับสุดยอดมากเลยครับแค่แบบแย่ต่างแค่นี้เลยเฮ้ยมันง่ายในขนาดนี้ครับต้องปิดก่อนนะ โอเค ปิดอย่างนี้ออกได้นะครับคือมันก็สามารถเปิดปิดได้ถ้าไม่งั้นถ้าเปิดปิดไม่ได้ใช่ไหมออกจากบ้านก็ว้าวตลอดเลยใช่ไหมนะครับก็เลยมันเลยทำให้เปิดปิดได้นะครับเผื่อบางทีเราอยู่บ้านก็ปิดไว้ออกจากบ้านไปไหนไกลๆ3วัน5วันก็เปิดไว้ป้องกันขโมยนะครับซึ่งอันเนี้ยถามว่าป้องกันขโมยอ่ะมันไม่ได้แบบเป็นเหมือนแจ้งเตือนมาในแอปหรือแจ้งไปตำรวจอะไรเลยครับแค่เสียงเฉยๆเป็นเสียงเพื่อให้โจรตกใจเฉยๆนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเป็นโจรที่แบบมืออาชีพหน่อยไม่ได้ตกใจกับพวกนี้ก็จะอาจจะทำอะไรเขาไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ผมเชื่อถ้าคนที่ทำผิดอ่ะเจอเสียงดังเงี้ยโลกแน่นอนกลัวคนอื่นจะได้ยินมั่งกลัวตำรวจรู้กลัวอะไรเงี้ยก็ต้องรีบหนีไปนะครับซึ่งตัวนี้ต้องใส่ถ่านนะครับมันเป็นระบบไร้สายแบบระบบทุกอย่างเลยต้องใช้ถ่านนะครับนี่มันจะเป็นถ่านกระดุมกลมๆอย่างนี้3ก้อนนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆนะครับการทำงานไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มีปุ่มเปิดปิดปุ่มเดียวนะครับแล้วก็ใช้งานแบบนี้เมื่อห่างกันก็ดังนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานี้ไปติดที่ประตูลองดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับเวลาการใช้งานจริงนะตรงนี้มันก็ค่อนข้างอิสระนะครับเหมือนเนี้ยนี่คือประตูห้องทำงานผมนะครับอันนี้ประตูเปิดเข้าออกนะครับคือถ้าปกติอ่ะเขามักจะเอาอันใหญ่ติดไว้ที่กำแพงอย่างนี้นะครับแล้วอันเล็กติดไว้ที่ประตูนะแต่เหมือนอย่างห้องของผมเนี่ยก็อย่างที่เห็นไปนะครับถ้าผมเอาอันใหญ่ติดที่ประตูมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ติดที่กำแพงนี่ ถ้าติดกำแพงมันเป็นอย่างนี้ครับมันติดด้านข้างเนี่ยมันร่องมันไม่พอดีกันนะครับเพราะฉะนั้นผมติดอันนี้ไม่ได้ผมต้องเอาอันใหญ่ไปติดที่ประตูแทน แล้วอันเล็กมาติดทางนี้แทนนะครับผมต้องสลับกันอย่างนี้ถึงจะทำได้นะครับเราก็ลอก 3M ติดได้เลยนะครับอันนี้ผมติดตัวอย่างให้ดูผมยังไม่ลอก 3M ก่อนเอาไว้ใช้ที่ติดจริงๆอันนี้เดี๋ยวผมติดสกอตเทปคร่าวๆก่อนนะครับ นี่นะครับก็เราเล็งให้ตรงกันอย่างนี้ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดด้วยนะอันนี้ผมปิดอยู่ถ้าเปิดมา ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเปิดเครื่องด้วยนะครับนี่เราเปิดเครื่องนะปั๊บเรียบร้อยสมมติว่ามีโจรแอบย่องเข้ามาจึ๊ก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  เรียบร้อยครับเห็นไหมครับ เป็นเหมือนประตูต้องห้ามเลยเปิดไม่ได้ถ้าเปิดประตูปุ๊บดังปั๊บทันทีเลยอะไรอย่างนี้ครับแค่นี้ครับจบเลยใช้งานง่ายมากโอ้โห เป็นไงแค่นี้เราก็ไม่ต้องกลัวโจรขึ้นบ้านอีกต่อไปแล้วครับโจรที่มาขึ้นบ้านแล้วสิครับที่ต้องกลัวตกใจตื่นตระหนกโลกแน่นอนครับทำไงดีเหมือนตอนต้นที่เห็นไปนั่นแหละครับ ดีจริงๆเลยนะครับไม่ได้ใช่กับทุกวันนี้สัญญาการขโมยจะทำได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับไม่เคยคิดมาก่อนเลยทุกวันนี้โลกเราไปไกลเร็วมากเหลือเกินนะครับเมื่อก่อนต้องเรียกช่างมาใช่ไหมโอ้โหจ้างช่างมาติดตั้งทั่วบริเวณบ้านเปิดหน้าต่างตรงนู้นเปิดปิดระบบมั่วหมดเลยอันนี้เราอยากติดหน้าต่างตรงไหนก็ซื้อติดได้เลยซึ่งราคามันแค่หลักร้อยเท่านั้นสมมติว่ามีหน้าต่างสัก5 บานแล้วก็จัดมา5ตัวเลยปุ๊บโจรเข้าทางนู้นทางนี้ประตูอะไรก็ว่าไปนะครับโอ้ดีจริงๆเลยนะครับสุดยอดสุดยอดยอมรับเลยครับว่าใครเป็นคนคิดเนี่ยสุดยอดจริงๆตอบโจทย์มากเลยครับผมก็มารีวิวแนะนำไว้ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆแบบเอ้ยอยากจะหากันขโมยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าไม่อยากจ้างช่างไม่อยากเสียเงินเยอะเอาแบบง่ายๆถูกๆแบบนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับเปิดเฉพาะเวลาเราไม่อยู่นานๆอะไรอย่างนี้ก็พอนะครับใช้ได้เลยนะครับงั้นผมมาลีครับทิ้งไว้ใต้วิดีโอนะครับทาง Shopee Lazada TikTok เลยนะครับสนใจก็จัดไปได้เลยนะครับสัญญาณกันขโมยแบบ อะไรเดียพกพาแบบง่ายๆแบบผมก็บอกไม่ถูกมันจะเรียกว่าอะไรเป็นสัญญาณกันขโมยแบบง่ายๆแล้วกันนะครับทุกคนสามารถใช้ได้ซื้อไปติดใช้ได้เองเลยนะครับเย้ นี่ครับก็คือหนึ่งของเจ๋งที่ผมฝากเพื่อนในวันนี้นะครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะผมจะมีของเจ๋งๆใหม่ๆแปลกๆแบบนี้มารีวิวมาแนะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ ไปละ ลืมปิด ตกใจหมดเลยเสียงมันดังจริงๆนกขู่มากเลยเนี่ย